แบบว่าอยากให้ใครมาเล่นแล้วบอกว่าแบบเอออยากให้พี่คลอดีนมาเล่น เพราะว่าพี่คลอดีนเขาจะมีความแบบอเมริกันหน่อยๆ teenage
อืม อืม เป็นภาพในหัวของเราเลยที่อยากจะถ่ายทอดออกมา
แล้วก็ ถูกต้องก็เห็นพี่บาร์โค้ดด้วยก็เล็งไว้แล้วเขาน่าจะแบบว่าดูเข้ากันดีนะคะ ก็เลยแบบ
อืม
ได้พี่ๆเขามาเล่นให้
อืแต่ว่าดูพระเอกกับนางเอกเขาถ่ายทอดอารมณ์ feel นี้ออกมาได้ดีเลยเนาะ
พี่คลอดีนเก่งมาก
แล้วถ่ายทำกับพี่ๆเขาแต่ทั้งมุมมองความน่ารักความมืออาชีพของสองคนนี้ยังไงบ้าง
มืออาชีพมากพี่ๆเขาน่าจะถ่ายแบบถึงกองตั้งแต่6
อืม
โมงค่ะ
อืม
ไม่มีกะแบบไม่อ่อมเลย แบบว่ายัง energy แบบดีมาก
อืมอืมอืม พลังดี
ยิ้มตลอดคือแบบ oh my god แบบว่า
เออ ฮะ นี่นัดตั้งแต่6 โมงเช้าแต่งหน้าตั้งแต่ตี 5:30 <laughs> อ่าฮะ
ใช่คือแบบไม่พี่เขาดูแบบไม่เหนื่อยเลยเขาพยายามจะชวนเพื่อนคุย เพราะว่าเพื่อนเป็นคนแบบว่า
ครับ
ชวนคุยไม่ค่อยเก่งอะแบบพอเราไม่ชินแบบเรา
สนิทกันมากอ่าฮะ
ใช่เราไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงแต่พอแล้วก็ได้ปรึกษากันเรื่องแบบดนตรีด้วย เพราะว่าเขาก็มาสายนี้
อืม แล้วซีนไหนที่POOKANรู้สึกว่าพอเราถ่ายเสร็จแล้วเรามานั่งชมมิวสิกวิดีโอของตัวเองแล้วรู้สึกไอ้ซีนนี้พี่ผมประทับใจมากเลย
มีหลายซีนมากนะ
มากที่สุด อืม
ชอบซีนแบบท้ายๆด้วยค่ะที่พี่คลอดีนเขาแบบเป็นฉากอารมณ์ของเขาที่เขาแบบเดินออกมาจากความสัมพันธ์กับพี่บาร์โค้ดแล้วแล้วระเบิดออกมาประมาณนั้น
อืม อือฮึ อืม อืมนั่นคือซีนที่เราประทับใจมากๆ